เรื่องมันชักจะแปลกขึ้นทุกที ตอนแรกก็พอจะเข้าใจได้ว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่นี่มันไม่ใช่ นี่มันฆาตกรรมในวัดปิดตาย
ปิดตรงไหนเนี่ย ประตูเปิดอยู่
กำลังเสริมก็ยังมาไม่ถึง ผมว่าเราควรจะออกจากที่นี่กันโดยเร็วเพื่อความปลอดภัยของทุกคน บางทีคนร้ายอาจจะอยู่แถวนี้ หรือไม่ก็คนร้ายน่ะอาจจะอยู่ในหมู่ของพวกเราก็ได้นะ
พี่ตำรวจช่วยด้วยครับ
ฮะ
เอ้าพี่สาวแม่ชี อยู่ๆพี่สาวแม่ชีอยู่ดีเถิดหนาก็เป็นลมล้มลงไป เมื่อได้สติแต่ก็ยังดูสลึมสลือไม่ไหว คดีปริศนาไฟล์หนึ่งพระในระฆังตอนจบ น่าจะเกิดจากความเครียดความกดดันจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย จะเอายังไงดีคะพี่ตำรวจ
อย่างนี้ก็ลำบากละแบกออกไปไกลขนาดนี้ก็คงจะไม่ไหว คงต้องเปลี่ยนแผนอยู่รอกำลังเสริมที่นี่กันก่อนนะครับ
เวรกรรม ทำไมฉันต้องมาตกกระไดพลอยโจรอยู่กับเขาไปด้วยเนี่ย ตอนกลางวันที่เนี่ยสงบ สมกับเป็นที่ปฏิบัติธรรมโดยแท้ ฉันถามเณรแล้วก็ได้ใจความ ที่นี่นะ แต่ก่อนก็เคยมีคนเข้าออกบ่อยๆ แต่เนื่องจากมีปัญหากับชาวบ้าน คนก็เลยไม่มากันอีก นานๆครั้งถึงจะมีคนเข้ามาส่งเสบียงสักทีหนึ่ง อย่างเณรนี่ก็ไม่ได้ออกไปไหนมาเป็นปีแล้ว อืม มีปัญหากับชาวบ้านอย่างนั้นเหรอ นี่นะจะเป็นหนึ่งปมปริศนาหรือเปล่านะ คุณตำรวจเดินไปมาตรวจตราพื้นที่ แล้วก็ติดต่อกับโรงพักเรื่องกำลังเสริมทั้งวัน
ทำไมถึงยังไม่มากันอีกครับ นี่มีคนตายถึงสองคนแล้วนะ ฮะ ฮัลโหล สัญญาณไม่ค่อยดีเลย ฮัลโหล อะไรนะ พรุ่งนี้เลยเหรอ ช้ากันไปแล้วนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฉันว่ามันเริ่มจะมีอะไรแปลกขึ้นแล้วล่ะ
เอ๊ะ ที่ว่าแปลกขึ้น
เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไป คดีเนี้ยมันเริ่มจะซับซ้อนเข้มข้นขึ้นทุกที มันอาจจะมีอะไรที่มากกว่าที่ฉันคิดก็ได้
แหม รู้ไปหมด เอ๊ะ หรือว่าพูดแบบเนี้ย พี่รู้ตัวคนร้ายแล้วอย่างนั้นสินะ
ใช่ คดีเนี้ยมันไม่ยากเลย คนร้ายก็คือ
หา ในคืนนั้นพวกเราก็เข้านอนกันตั้งแต่หัวค่ำแต่ทว่า ทุกคนครับ แม่ชี แม่ชีหายไปแล้ว
ฮะ เป็นไปได้ยังไงอะแล้วเสียงระฆังนั่น หรือหรือว่ามมันยังไงกันเนี่ย เชือก เชือกหายไป
เอ๊ะ เชือกอะไรล่ะคะคุณตำรวจ
ทุกคนรออยู่นี่นะ เดี๋ยวฉันออกไปดู
ฉันตามออกมาดู เห็นพี่ตำรวจกำลังใช้รอกทดแรง ดึงระฆังขึ้นมา เชือกที่ว่าหายไปก็คือเชือกที่ใช้ดึงระฆังนี่เอง พอดึงระฆังขึ้นมา ก็พบร่างเข้าไปอยู่ในระฆังเพิ่มอีกหนึ่งร่าง นั่นก็คือแม่ชีนั่นเอง
น้องแชยองเป็นอะไรหรือเปล่าแชยองแชยอง
ตำรวจตะโกนเรียกชื่อแม่ชีสาวแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับร่างนั้นนิ่งไม่ไหวติง
นี่มันอะไรกันเนี่ยหรือว่าเธอเธอเธอตายแล้วอย่างนั้นเหรอโถ่ย
อะไรอะไรกันหมดเวลาเล่นละครแล้วนะคะคุณพี่ตำรวจ เราน่ะรู้มานานแล้วล่ะว่าคนร้ายก็คือ
ฮะคือ
คนร้ายก็คือคุณยังไงล่ะคุณตำรวจ
อย่าอย่าอย่ามามั่วนะฉันก็เพิ่งมาตามที่เธอโทรแจ้งฉันจะเป็นคนร้ายได้ยังไงเธอโทรตามฉันมาเองนะอย่ามาตลกนะฉันเป็นตำรวจนะ
คนร้ายก็คือคุณคดีเนี้ยมันไม่ยากคนในคอมเมนต์น่ะสงสัยคุณกันเพียบเลย
แล้วแล้วมีหลักฐานอะไรกันเล่าที่ว่าฉันเป็นคนร้ายนะฮะ
หลักฐานก็คือตัวคุณนั่นแหละ หนึ่งคุณโทรตามกำลังเสริมกว่าจะมาใช้เวลาตั้งสองวันแต่ฉันโทรตามคุณกลับใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง แสดงว่าคุณเตรียมตัวเพื่อมาที่นี่รอเอาไว้แล้วสองคุณเคยมาที่นี่แล้วสังเกตได้จากทำไมกันนะเนนถึงได้มีความสนิทสนมและเชื่อใจคุณขนาดนั้นกันทั้งที่เพิ่งเคยมาน่ะจริงมะแล้วคุณก็เป็นห่วงเป็นใยแม่ชีแบบผิดสังเกตแล้วแถมยังรู้ชื่อแม่ชีอีกด้วย สามคุณนั่นแหละเป็นคนทำร้ายหลวงตาเมื่อรู้ว่าหลวงตายังไม่ตายในทันทีและมีคนรู้จากเสียงระฆังคุณจึงคิดจะปิดปากพยานที่มีส่วนรู้เห็นทั้งหมดในตอนกลางดึกคืนนั้นคุณจึงหลอกล่อลุงเก็บเห็ดมาที่นี่แล้วก็ฆ่าเขาตายไปอีกคนเพื่อกำจัดพยานและสี่โดยอุปกรณ์ที่ใช้ยกระฆังขึ้นไปเพื่อเอาร่างไปซ่อนก็คือเชือกในกระเป๋าของคุณที่เอามาด้วยยังไงล่ะ เป็นตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุแต่พกเชือกขนาดใหญ่มาด้วยมันจะไม่ผิดปกติไปหน่อยเหรอและทั้งๆที่มีเชือกแต่คุณกลับไม่ใช้ตั้งแต่แรกแต่กลับมาใช้ไม้งัดระฆังเพื่อตบตาพวกเรา
<laughs> นี่แกพล่ามอะไรของแกนะยายเด็กบ้าทำเหมือนกับแกอยู่ที่นี่เห็นทุกอย่างอย่างนั้นล่ะฉันถามถึงหลักฐานไม่ใช่ให้แกมาพร่ำไร้สาระ
<laughs> ฉันก็ต้องเห็นนะสิก็ที่ตุ๊กตาแรบบิทจูเนียร์ของฉันตาของมันเป็นกล้องบันทึกภาพยังไงล่ะ ฉันแอบซ่อนวางเอาไว้เพื่อบันทึกทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วเป็นยังไงล่ะง่ายใช่ไหมล่ะเทคโนโลยีน่ะรู้จักบ่อ้ายฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้วที่เหลืออยากจะถามคุณก็คือคุณทำร้ายหลวงตาทำไม
มีหลักฐานสินะก็ได้ฉันจะบอกให้ที่ฉันทำน่ะมันก็เพราะความจำเป็น แต่ก่อนที่ฉันเข้ามาที่นี่ก็เพราะว่ามีชาวบ้านร้องเรียนเรื่องวัดกับเด็กน้อยที่อยู่ในป่า เมื่อเข้ามาก็พบกับสามคนนี่ ในวันแรกเมื่อฉันพบกับแชยองฉันก็ตกหลุมรักเธอทันที สาวน้อยผู้มีในตาแสนเศร้า ฉันหาเรื่องเข้ามาบ่อยๆ ถึงแม้เธอจะพูดไม่ได้แต่เราก็เข้ากันได้ดี เป็นความรักที่แสนจะสวยงาม จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเธอไว้ใจฉันแล้ว เธอก็จดโน้ตใบหนึ่งแล้วก็ยื่นให้กับฉัน เธอบอกว่าให้ช่วยเธอออกไปจากที่นี่ เพราะว่าหลวงตานั่นมันชอบลวนลามเธออยู่เสมอ ไอ้แก่โรคจิต ฉันเข้าไปคุยกับหลวงตาในทันที แต่ตาแก่นั่นกลับหัวเราะเยาะใส่ฉัน บอกว่าฉันทำอะไรไม่ได้หรอก เราโต้เถียงกัน ฉันโมโหก็เลยเผลอฟาดตาแก่นั่นเข้าไปเต็มแรง แล้วก็เอาไปซ่อนไว้ในระฆัง แต่ที่ไหนได้ตานั่นยังไม่ตายในทันที เมื่อรู้ว่ามีคนได้ยินเสียงระฆัง ใช่แล้ว ฉันจึงจำเป็นต้องปิดปากไปอีกคน ส่วนเธอยายเด็กบ้า ถึงจะโดนสอบสวนไป แต่ตำรวจก็คงไม่เชื่อคำให้การ ฉันจะบอกคนอื่นว่าเธอกลัวผีก็เลยพูดไร้สาระ และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อย แชยองก็จะได้เป็นอิสระ และก็ได้ไปอยู่กับฉันอย่างมีความสุข แต่เหตุการณ์มันกลับตาลปัตร แชยองเข้าไปตายอยู่ในระฆังได้ยังไง เรื่องนี้ฉันไม่เข้าใจ แต่ก็นะ ยังไงก็แล้วแต่เมื่อฟังเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปพบกับโลกหน้าได้เลย ไหนๆก็ไหนๆ เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องทำให้มันสุดทางไปเลย ยังไงฉันก็ฆ่าไปสองแล้ว ถ้ารวมแกไปด้วยอีกคนก็คงไม่ได้บาปขึ้นสักเท่าไหร่หรอกนะ เตรียมตัวได้เลย ฮะ แชยอง คุณยังไม่ตายเหรอ เดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้ละ ส่วนเธออยู่ตรงนี้ละอย่าพยายามหนีเชียวนะ
อะอะฉันจะฟ้องพี่ ปล่อยนะ
แชยอง เป็นยังไงบ้าง คุณเข้าไปในระฆังได้ยังไง แชยอง ผมจะไปช่วยคุณเดี๋ยวนี้
สำเร็จ
แชยอง อะไรกัน เธอพูดได้ยังไง ฉ-ฉ- ฉันไม่เข้าใจ
อ้าวเฮ้ย งงด้วยอีกคน ก็พูดได้นะสิตะทึ่ม แจ็คสันสำเร็จแล้ว แต่เนี่ยติดกับแบบที่เธอบอกเอาไว้เลยไม่รอดแน่ ดึงระฆังขึ้นได้แล้วฉันจะออกไปแล้ว ตามแผนที่วางเอาไว้เป๊ะเลย พวกนี้น่ะไม่รู้จักเณรน้อยเจ้าปัญญาซะแล้ว แต่เดิมฉันวางแผนหลอกให้ตำรวจจัดการกับหลวงตาคนเดียว แต่เพราะว่ามีเธอเข้ามาจุนจ้านเรื่องก็เลยวุ่นวายยายพี่สาวสะพายเป้ ว่าไงนะ แกนี่มันร้ายจริงๆ ซึ่งตอนนี้โดนมัดพอดี เพราะงั้นต่อให้ฉันเป็นเด็ก ฉันก็ตีกระบาลเธอได้สบาย <laughs> รอแป๊บนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปจัดการ แล้วฉันกับแชยองก็จะเอาเงินของหลวงตาไปใช้กันให้แปลมไปเลย วัยรุ่นไม่ต้องสร้างตัวก็รวยได้
เดี๋ยวสิ
เย้
กว่าจะมาถึงเล่นเอาซะเหนื่อย เดินข้ามเขาเป็นวันให้ฉันมีบทตอนจบซะหน่อยละกันนะ เณรน้อย
นี่นี่แกเป็นใครอะเย้คุณพี่หมอมาพอดีฝากด้วยสักตุ้มนะคะ อย่าทำค่อยอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาผมไม่เข้าไปนะผมกลัวแล้ว สุดท้ายฉันก็รอดออกมาได้ดีนะก่อนที่จะโทรแจ้งตำรวจนะฉันโทรตามพี่หมอให้มาช่วยไว้ก่อนแล้ว มาเร็วกว่าระบบราชการเยี่ยมไปเลย จากการสอบสวนเนและชีทั้งสองสารภาพว่า วัดนี้น่ะเดิมมีพระแล้วก็เนนอยู่หลายองค์แต่หลวงตาใช้งานทุกคนอย่างกับทาสจนหนีไปกันหมดเหลือแค่แม่ชีกับเนนที่ไม่มีที่ไป ตอนหลังทางวัดมีปัญหากับชาวบ้านเพราะหลวงตาอมเงินบริจาคจนมีเงินเป็นล้าน พอเนนรู้ความลับก็เกิดความโลภอยากจะได้เงินนั้นและอยากจะหนีออกไปจากวัดนี้ด้วยเพื่อสร้างเรื่องหลอกใช้ตำรวจเพื่อให้จัดการกับหลวงตาจอมโกงโดยให้แม่ชีแกล้งทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้ เพื่อเรียกความสงสารและตัดปัญหาการตอบคำถามกับคนอื่นภายหลังจะได้บอกว่าไม่รู้ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นส่วนเนนก็เป็นเด็กย่อมไม่มีคนสงสัยอยู่แล้วแต่บังเอิญมีฉันโผล่เข้ามาในเรื่องทุกอย่างก็เลยบานปลายวุ่นวายขึ้น
แก พวกแกหลอกฉัน เออ
เคยพูดนะคนหรือผี อย่าเบียดสินั่งขั้นเอาไว้ฉันกลัวผีโอ้ยเมื่อไหร่จะได้ออกมาสักทีเนี่ย ช่วยด้วยปล่อยผมออกไปปล่อยผมออกไป อ้าวทำไมเดินวกวนล่ะคะพี่หมอ
เอ๊ะ สงสัยหมอจะหลงซะแล้วล่ะ เดี๋ยวดู จี พี เอส อีกรอบ
เฮ้ยเดินสักขาลากเลยออกไปจากป่าแล้วหมอพาหนูไปกินไอติมหน่อยนะคะ
ได้สิ สบายมาก เอ๊ะ ว่าแต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่านะ
ไม่ลืมนี่คะถึงถ้าลืมก็เป็นสิ่งไม่สำคัญอะไรหรอกค่ะสบายสบายเลยอ่ะเดี๋ยวพี่โทรมา ฮัลโหลว่าไงคะ
ลืมสิ เธอลืม
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมฉันไว้ที่วัดยังไงล่ะยายบ้า
แย่แล้ว ขอบคุณรูปแฟนอาร์ตสวยๆจากน้องแพร และน้องแยมด้วยจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า